ทุกอย่างเริ่มต้นจากไอเดียเล็กๆ ถ้าเกิดว่า เราคืนชีพบางสิ่งจากยุคบรรพกาลได้ละ แต่ตั้งแต่นั้นมา เราก็ทำพลาดไปหน่อย เราไม่มีทางเลือกมาก เว้นแต่จะมองกลับไปยังจุดเริ่มต้น และในตอนนี้ อนาคตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์คงต้องวางแผนว่าต้องหาหนทางอยู่ด้วยกันอย่างไร โดยเฉพาะตอนนี้ที่ธรรมชาติกำลังแสดงให้เราเห็นว่าใครอยู่เหนือใครกันแน่ เราแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่บางทีแค่บางทีเราอาจจะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำได้ ผมคงบอกคุณได้แค่คำเดียวว่า รู้ตัวใช่ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ และตอนนี้โลกทั้งใบ อยู่ในกำมือของคุณ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ RedTravel รายการที่นานๆที่จะมีครั้ง ในครั้งนี้พี่เรดและทีมงานได้พาทุกคนมาที่ Jurassic World Experience หนึ่งในงานไดโนเสาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ผู้ที่จะร่วมเดินทางไปกับเราในครั้งนี้ก็จะมีพี่อันนาที่เป็นมือขวาของพี่เรดและก็น้องหนาว ที เอ็ม เอ็น Gaming ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการแปล mod เกมต่างๆ ก่อนจะเข้างานก็ต้องทำการซื้อตั๋วซะก่อน และผมก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะมากขนาดนี้ ถ้าคุณมองไปทางแทงน้ำแล้วก็คุณก็จะเจอโจทย์สุดน่ากลัว นั่นคือเทอราโนดอน สัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่ทางอีเจนได้ฟื้นคืนชีพพวกมันขึ้นมา และตรงแทงน้ำนั้นยังเป็นร้าน mini gift shop ที่ทุกท่านยังสามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันก่อนจะเข้างานกันได้
เนี่ยนะไอเนี่ยที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าอัมพันธ์ภาษาอังกฤษเรียก amber แต่รู้ไหมกว่าจะเป็นอัมพันธ์มันคืออะไร
สามร้อย
ไอ้ก็ไม่สนุกเลยอะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
หลังจากที่เราซื้อตั๋วกันเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องรอคิวเข้างานตอนเวลาสี่โมงเย็น ผมและทีมงานได้ทำการสำรวจรอบๆ ว่าหน้างานนั้นมีอะไรบ้าง
รถ food truck นี่ใน Jurassic World Evolution ยังไม่มีเข้ามาในเกมนะฮะ แต่ว่ารูปร่างหรือการดีไซน์ผมว่าค่อนข้างโอเคเลย ถ้าเกิดว่าตัวเกมภาคสามอ่ะวางขายแล้วอ่ะผมว่ารถ food truck แบบเนี้ยเหมาะกับการที่จะเป็นหนึ่งในส่วนการตกแต่งที่ดีเลย เอาคืออันนี้มันเขียนว่า danger อ่ะมันบอกให้ระวังอะไรเนี่ย
นี่คิดว่า Live Raptor ว่า Raptor เป็น
อืมแล้วข้างล่างอ่ะ
แดน
ฮะแต่เฮ้ยมันมีคำศัพท์ที่หนาวไม่รู้ด้วยเหรอ Stand clear stand นี่หมายถึงทรายปะพื้นที่ปะ
แดนนี่หมายถึงยืนหรือว่าระวัง
โปรดระวังในการยืน มันมี raptor อยู่ในนี้ ก็เขาก็คงจะเตือนใครให้ระวัง raptor นั่นแหละ
และทีนี้ก็ใกล้ถึงเวลาเข้างานแล้ว ผมและทีมงานได้ทำการต่อแถวเตรียมเข้าประตูสู่ park แต่วันนี้เป็นเพียงแค่โซนรับรองแขกเท่านั้น พี่เรดก็เพิ่งนึกขึ้นได้อย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก่อนจะเข้า park และพี่เรดได้ทำการเตือนทีมงาน
ฟังให้ดีนะทีมงานทั้งสองตัวขยับเข้ามาในกล้อง สิ่งที่เราต้องเตือนกันทั้งคู่ ทั้งสามคนไม่ใช่เรื่องไดโนเสาร์ห้ามมีใครปวดฉี่เด็ดขาดเพราะว่าข้างในไม่มีห้องน้ำ
และแล้วก็ถึงคิวพวกเราที่เข้าห้องรับรอง ช่างเป็นช่วงเวลาอันแสนน่าประทับใจกับความอลังการของห้องรับรองของ Jurassic World ห้องมีการตกแต่งไปด้วยธงต่างๆ นานาของไดโนเสาร์ หลังคาก็จะมีโลโก้เป็นรูปโครงกระดูกของ T-Rex และมีทีวีเคเบิลขนาดใหญ่ที่จะเล่าความเป็นมาของสวน Jurassic World โดยมิสเตอร์ ดี เอ็น เอ ตัวละครมาสคอตจาก Jurassic Park ภาคแรก
นี่สิ่งที่กูคิดมากที่สุดนะเนี่ยกูอยากให้เจไดมาอยู่ตรงนี้ เขาควรมาอยู่นี่กูขนลุกไม่หยุดเลย
ตรงกลางระหว่างพื้นที่ห้องรับรองแขก ก็จะมีโต๊ะจัดแสดงฟอสซิลอัมพันธ์ที่มียุงดึกดำบรรพ์อยู่ในนั้น และแน่นอนว่าฟอสซิลพวกนี้ได้ถูกสกัด ดี เอ็น เอ ไปที่เรียบร้อยแล้ว
อันนา
จ๋า
ยุง แต่ว่าไม่ใช่ยุงธรรมดานะ
ยุงอะไรพี่
ยุงโคตรยุง
และแล้วการเดินทางของพวกเราก็กำลังจะเริ่มขึ้น เมื่อถึงคิวการขึ้นเรือของพวกเราไปยังเกาะอิสรานูบรา ที่ท่าเรือเฟอร์รี่ เรือสำราญขนาดกลาง ที่สามารถจุนักท่องเที่ยวได้ไม่เกิน สามสิบ คน ระหว่างการเดินขึ้นเรือก็จะมีป้ายโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือเครื่องเล่น และพวกเราทั้ง สาม คนก็ได้ทำการขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อย
สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือเฟอร์รี่ที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปยังเกาะอิสลานูบาซึ่งเป็นสถาน ที่ตั้งของ Jurassic World ค่ะ
อ้วนเอาไปเลยพี่เมาเรือโอ้ชีวิตมามามา ระวังเหยียบ
นะคะเชิญด้านในเลยค่ะ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ เชิญเลยค่ะ
หลังจากขึ้นเรือประมาณเกือบ สิบห้า นาที พวกเราก็ถึงเกาะอิสลานูบลา ที่ตั้งของสวน Jurassic World พวกเราต้องเดินไปตามทางที่เจ้าหน้าที่นั้นได้ทำทางไว้ ที่นี่นั้นจะมีอากาศที่ร้อนชื้น ซึ่งเหมาะกับการเลี้ยงดูไดโนเสาร์ และพวกเราก็ได้เดินทางมาถึงหน้าประตู Jurassic World
แล้วเหรอ ทุกคน นี่บราคิโอซอรัส หนึ่งในไดโนเสาร์คอยาวที่ใหญ่ที่สุดใน park มันสูงราวๆเกือบสามสิบเมตรได้มั้งแต่ ไม่ต้องห่วงมันเป็นสัตว์กินพืช
บางคนก็อาจจะจำได้ว่าผมเองก็เคยเลี้ยงแบคคิโอซอรัส ถึงแม้จะไม่ได้เจอเจ้าต้นสนมานานมากแล้ว แต่ความคิดถึงนั้นไม่เคยจางหาย เหมือนกับการได้เห็นไดโนเสาร์ครั้งแรกในชีวิต ถ้าจะให้บรรยายถึงความรู้สึกในตอนนั้น น้ำตาของผมนั้นไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ความประทับใจนี้ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทาง ผมและทีมงานยังต้องเดินทางอีกไกล เพราะตรงที่เราอยู่ในตอนนี้เป็นโซนเลี้ยงสัตว์กินพืช เดินทางไปอีกสักหน่อยก็จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์กินเนื้อ ต่อด้วยหอสังเกตการณ์ ตามด้วยกรงนก และผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ผมอยากอยู่ตรงนี้อีกนานๆสักหน่อย แต่ว่าพวกเราต้องเดินทางต่อแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะเจ้าตัวใหญ่ แต่เดินไปได้แป๊บเดียวก็ต้องตกใจ นึกว่าเจอลูกสาวตัวเองในปาร์คอย่างแองคิโลซอรัส ตอนแรกก็นึกว่าใครเอาหมอนทองมาไว้ที่นี่ แต่ดูจากสีแล้วไม่น่าจะใช่ เพราะเจ้าหมอนทองแองคิโลซอรัสที่ผมเคยเลี้ยงไม่น่าจะยืนได้นิ่งขนาดนี้ และดูจากลักษณะของน้อง น้องน่าจะเป็นสายนางแบบมากกว่า พอเจอกล้องและนักท่องเที่ยว น้องก็จะเก๊กท่าเท่ๆ ให้พวกเราได้ถ่ายรูปกัน แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนว่าห้ามใช้แฟลชกับน้องเด็ดขาด เพราะน้องอาจจะตกใจได้
หลังจากที่เราผ่านโซนของแองคิโลซอรัสมาได้ตอนนี้เราจะได้เจอกับ ลูกไดโนเสาร์สัมผัสแรกไม่เคยจับเหมือนกันเดี๋ยวลองดู สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Epic Zoo นะครับ นี่คือลูกพาราซอโซโลโลฟัสเป็นไดโนเสาร์ตระกูลฮาโดซอร์ เออน้องจะกี่เดือนแล้วเอ่ย
ประมาณสามสัปดาห์ครับผม
สามสัปดาห์ยังเล็กอยู่เลย จับได้ไหม
ได้ครับ แต่ละคนเวลาจับน้องใช้หลังมือลูบบริเวณหงอนนะครับ
โอเค สวัสดีจ้า โอ้
โอเคลองนะครับ
ยพี่ออนจังเลย
ขี้อ้อนครับเพื่อนขี้อ้อน
พี่ออนเก่งนะ โตไวๆล่ะ
น่ารัก
ขอหน่อยนะครับ
พี่ตากล้องลองจับได้ครับ
โอ้ยหนู
ความรู้สึกเป็นไง
ดีดิพี่ โอ้ย
โอ้ยลูกไดโนเสาร์อิ่มนะ แต่อยากจับตัวนั้นมากกว่า
พระเจ้า และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกรงสี่โซนของสัตว์กินเนื้อ
ยินดีต้อนรับสู่โซนของไดโนเสาร์กินเนื้อค่ะ Welcome to Predator Pavilion everyone ทางด้านนี้เลยค่ะ
นั่นเวโลซิแรปเตอร์ สัตว์กินเนื้อที่ค่อนข้างจะว่องไวและ อันตรายอันดับต้นๆของ park ผมเองไม่ค่อยได้ฝึกพวกมัน แต่ที่นี่เขาน่าจะฝึกดีกว่าผมอะ
เวโลซิแรปเตอร์หนึ่งในเพชฌฆาตที่น่ากลัวที่สุดในสวนจูราสสิกเวิลด์ด้วยความสูงถึง สอง เมตร มาพร้อมกับกรงเล็บที่แหลมคม และเป็นนักล่าความเร็วสูงที่สามารถเร่งความเร็วได้ สี่สิบถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง แต่อาวุธลับที่น่ากลัวจริงๆ คือความฉลาดเป็นกฎของพวกมัน
ตอนนี้ผมกับอานาก็
ระหว่างนี้มีเวลาถ่ายรูปก่อนได้เลยนี่เป็นธีมการแสดง
อยู่ในโซนของสัตว์กินเนื้อ
เธอสวยจังเลยชอบชอบเสื้อ
ผมไม่ค่อยไว้ใจพวกนี้เลยอ่ะ
ตอนที่ผมยังอยู่ Jurassic World ผมก็เคยฝึกพวกแรปเตอร์เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ผมนั้นไม่เคยทันเหลี่ยมพวกมันเลยทำให้พวกมันแหกกรงออกมาบ่อยมากทำให้ผมนั้นจำใจต้องขายพวกมันทิ้งไป ในระหว่างที่ผมและทีมงานกำลังชื่นชมแรปเตอร์ แต่ผมก็เพิ่งสังเกตได้ว่าด้านหลังของหนาวนั้นตะกร้อข้อแรปเตอร์นั้นนั่งว่างเปล่าทำให้ผมกังวลเล็กน้อย แต่ก็อุ่นใจขึ้นมาเมื่อ zookeeper ประกาศว่าจะมีหนึ่งในสี่เวโรซิแรปเตอร์นำมาแสดงโชว์ และนางมีชื่อว่าบลูเป็นเหมือนดารานำของประจำ park นี้ และดูเหมือนจะมีชื่อเสียงโด่งดัง เรื่องความฉลาดเพราะว่าถูกฝึกมาอย่างดี
Ladies and gentlemen, the star of Jurassic World, Miss Blue. ใจเย็นไอ้หนูใจเย็นพร้อมแล้ว You know what to do, right? รู้ใช่ไหมต้องทำอะไร Good girl. Now eyes on me. Good girl. To the right. Good. ทางซ้าย เก่งมากเลยหนู และขึ้น เก่งมาก ขอเสียงปรบมือให้กับบลูหน่อยนะครับ Can I have a round of applause? Okay, now I'm gonna need one volunteer to train her.
ความที่ผมเห็นว่าบูนั้นถูกฝึกมาอย่างดีแล้ว ผมผมก็อยากจะลองเคาะสนิมตัวเองดูบ้าง ว่า skill การฝึกสัตว์นักล่าของผมนั้นยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่า
ภาษาไทยได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ เรายกมือขึ้นมาหนึ่งข้างครับ เราจ้องเขาไว้นะครับ แล้วพูดตามผมนะครับ เขาจะมองที่เรา พูดว่า blue มองทางนี้ โอเค แล้วเราขยับทางด้านขวาช้าๆครับ โอเค ทางด้านซ้ายครับ สุดยอดครับ ต่อไปตรงกลางครับ โอเคค่อยๆยกมือขึ้นครับ เก่งมากสุดยอดเลยขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ Yeah, round of applause for him. ยอดนะครับ ไม่แน่วันหนึ่งอาจจะมาเป็นคน train แบบผมก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าแย่งงานผมก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
หลังจากจบแสดงแรปเตอร์ พวกเราก็เดินทางมาถึงหอสังเกตการณ์ซึ่งเป็นกรงของอินโดมินัสเล็ก ไดโนเสาร์ไฮบริดที่ทาง InGen ได้พัฒนาขึ้นมา ที่ทาง park ของผมไม่เคยมีเจ้าตัวนี้ แต่ก็แอบสงสัยว่าทำไมถึงมีกล่องปืนยาสลบวางใกล้ๆอยู่นี่ด้วย เพราะที่ park ของผมจะมีแค่เจ้าคิงเท่านั้นที่จะมีกล่องแบบนี้วางใกล้ๆ ผมมีลางสังหรณ์ว่าเจ้านี่น่าจะดุเป็นพิเศษ เลยต้องมีการเตรียมพร้อมไว้เสมอ
Alright, welcome everyone to the observation deck ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งเข้าสู่หอสังเกตการณ์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับ the Indominus Rex ได้เลยค่ะ Let's meet the Indominus Rex right now.
Welcome to the Indominus Rex Observation Deck. The Indominus Rex is a marvel of modern science. Jurassic World scientists utilized the strength of a T-Rex, the smarts of a Velociraptor, and the size of a Gigantosaurus. Then added a few surprises. Camouflage from cuttlefish, heat regulation from tree frogs, and infrared vision from pit vipers, resulting in the most advanced and dangerous predator in existence. For your safety, please follow the guide's instructions, keeping a secure distance from the glass at all times. Jurassic World proudly presents the Indominus Rex.
อินโดมินัสเร็กซ์เป็นไดโนเสาร์ที่ถูกปรับแต่งพันธุกรรมจนน่าขนลุก ผมอึ้งกับ park แห่งนี้ที่สร้างมันขึ้นมา เพราะในรายชื่อมีแต่พันธุ์ดุๆทั้งนั้นที่เอามาสร้างมัน ถ้าจะให้มีไอตัวนี้อยู่ใน park ของผม ผมขอไม่เสี่ยงแล้วกัน แต่สิ่งที่น่าทึ่งอยู่เหมือนกัน คือเซลล์หมึกกระดองที่ทำให้มันเปลี่ยนสีผิวของตัวเองได้ ผมมองหามันตั้งนานจนกว่ามันจะเผยตัวออกมาให้เห็น แต่ตัวของมันก็ดูค่อนข้างใหญ่ ถ้ากะด้วยสายตา ผมคิดว่ามันตัวเกือบเท่าทีเร็กซ์หรืออาจจะใหญ่กว่าเล็กน้อย Zookeeper ได้บอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นสีเผือกซึ่งเกิดได้ยากมากๆ และพี่น้องของมันก็ไม่ได้เป็นสีนี้ แต่คำถามที่ขึ้นมาในใจของผม และพี่น้องของมันหายไปไหนหมด และทำไมมันเหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ก่อนที่มันจะหายไปอีกครั้ง แต่พอรู้ตัวอีกที มันก็มาอยู่ตรงหน้าเราซะแล้ว พอได้เห็นมันใกล้ๆ ผมก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ผมไม่เคยเจอสัตว์กินเนื้อที่น่ากลัวแบบนี้มาก่อน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เหตุไฟฟ้าลัดวงจรทำให้ระบบการรักษาความปลอดภัยนั้นขัดข้อง และอินโดมินัสเล็กก็มองเห็นพวกเราแล้ว
มัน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 ทำไมมันมองมาทางเราอะ ไม่เป็นไร
มันพยายามจะพังกระจกเข้ามา แต่กระจกนี้เป็นกระจกกันกระสุน แต่มันทำกระจกนี้ร้าวได้
ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆ เพราะว่ามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญบุกเข้ามาในกรงของอินโดมินัสเล็ก คาโนทอรัสปรากฏตัวมาจากด้านหลัง
มาจากไหนอะน่ะ
ดูเหมือนว่าอุบัติเหตุนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นที่หอสังเกตการณ์อย่างเดียว เป็นไปได้
มันมาจากทางไหน
มันอาจจะเกิดขึ้นทั้ง park เลยก็ได้ และสิ่งที่ผมกังวลก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ดูเหมือนว่า park แห่งนี้จะถูกเจาะระบบรักษาความปลอดภัย โดยแฮกเกอร์ที่ไม่ได้ประสงค์ดี และ zookeeper ก็สั่งอพยพแบบฉุกเฉิน ผมและทีมงานจึงจำเป็นต้องทำตามคำสั่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ต้องวิ่งใช่ไหมเนี่ย
หลังจากออกมาจากหอสังเกตการณ์ได้ ทีม ranger ได้ออกมารอรับพวกเรา และตรวจสอบความปลอดภัยของแขกทุกคน แต่ว่าปัญหามักจะวิ่งตามหลังเรามาติดๆอยู่เสมอ คาโนทอรัสตามหลังพวกเรากันมาแบบติดๆ เจ้ากระทิงกินเนื้อนี้ขึ้นชื่อเรื่องการล่าเหยื่อแบบซุ่มโจมตีด้วยความเร็วสูงไม่แปลกหรอกที่ว่ามันจะหนีอินโดมินัสเล็กมา และผมรู้ดีว่าระบบย่อยอาหารของเจ้านี่ค่อนข้างเร็ว และมันก็ดันโชคดีที่วิ่งมาถูกทาง มาเจอบุฟเฟ่อาหารไทยแบบจัดเต็ม ตอนนี้เราไม่สามารถไปศูนย์อพยพฉุกเฉินได้ ranger จำเป็นต้องตัดสินใจให้พวกเราเดินไปเส้นทางอื่น ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดอันตราย ดีกว่ามาตายทิ้งอยู่ตรงนี้ เส้นทางฉุกเฉินที่ ranger ได้พาพวกเรามา เคยเป็นที่ตั้งของจูราสสิกพาร์คมาก่อน แต่เพิ่งเดินเข้าไปได้ไม่นานก็มีเสียงหนึ่งทำให้ผมขนลุก ไดโลโฟซอรัสก็หลุดออกมาเหมือนกัน ไดโนเสาร์กินเนื้อเทอโรพอดสองขาที่แม้ถึงจะดูตัวเล็ก แต่ก็มีความอันตรายอย่างสูง เพราะว่ามันสามารถพ่นเมือกพิษใส่เราได้ ผมที่รู้จักมันเป็นอย่างดี จึงต้องพาทีมงานหลบมันอย่างให้ไวที่สุด ถ้าสัมผัสเมือกนั้นโดยตรงจะทำให้เป็นอัมพาตและตาบอดได้ พ้นจากพวกไดโลโฟซอรัสเราก็เดินทางมาถึงตรงกรงนกจุดที่เอาไว้เลี้ยงพวกเทอโรซอร์แต่ที่น่าตกใจก็คือตรงนี้ก็เป็นโซน park เก่าเหมือนกันและนี่ก็ไม่ใช่รั้วไฟฟ้าแต่เป็นรั้วเก่าๆสนิมเขรอะพวกเทอราโนดอนได้กินพวกเราและมันก็พยายามจะพังกรงเข้ามา ตอนนี้ผมและทีมงานก็ได้แต่วิ่งหน้าตั้งออกมาจากกรงนกแต่ก็ยังดีที่เราหนีพ้นมาจากพวกเทอราโนดอนได้และออกมาที่เส้นทางหลักไปจนศูนย์อพยพแต่ระหว่างทางก็เจอคอมซอกนาทัศเต็มไปหมดแต่ก็บังเอิญได้เจอกับสไตกี้มอลล็อกไดโนเสาร์กินพืชหัวแข็งที่ดูเหมือนว่าจะเพิ่งแหกกรงมาเหมือนกันแต่ดันโดนจับได้ซะก่อนและตอนนี้สภาพอากาศก็ดูแปรปรวนและน่าจะเป็นพายุลูกเดียวกันกับตอนที่เราเข้ามาในเกาะนี้ทางเรนเจอร์ได้ส่งพวกเราต่อให้กับทีม เอ ซี ยู ที่รอพวกเราอยู่ในสถานวิจัยและในห้องก็ดูวุ่นวายมากๆเหมือนมีการต่อสู้เกิดขึ้นดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ฝีมือแค่แฮกเกอร์แล้วแต่อาจจะเป็นองค์กรบางอย่างที่ต้องการ
เละไปหมด
ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ก็เป็นได้
เดี๋ยวอีกสักครู่ เอ ซี ยู ของเรานะคะเจ้าหน้าที่จะมารับทุกคนไปที่ safety bunker นะคะ เดี๋ยวรอด้านในนี้ก่อนนะคะ Please wait here. Okay, everyone, it's you waiting you guys outside continue to the safety bunker.
และนี่ก็จะเป็นเส้นทางสุดท้ายที่จะเดินทางไปยังศูนย์อพยพ หลังจากที่เราออกมาจากสถานีวิจัยเราก็ถึงหน้าประตูนิรภัยแต่ดูเหมือนว่าประตูก็ไม่สามารถใช้ได้เหมือนกันทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดต่ออีกฝั่งหนึ่งเพื่อเปิดประตู
You can take a moment in this area, everyone. Can take a picture with your recipient first.
ระหว่างการรออากาศก็เริ่มเย็นขึ้นฝนเริ่มโปรยปลายลงมาเล็กน้อยและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดกำลังมา
ป๋าเหมือนจะ อันนี้ อันนี้
ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ปรากฏตัว
เฮ้ย
อย่า ขยับ ไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดใน park มีแรงกัดถึง แปดพัน ปอนด์มีความเร็วในการล่าเหยื่อถึง ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงที่ผมรู้เยอะขนาดนี้เพราะผมเคยเจอกับเจ้าคิงมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าและวิธีการจะเอาตัวรอดจากทีเร็กซ์คือต้องยืนให้นิ่งที่สุด ตอนนี้ทีเร็กซ์ยืนอยู่ตรงหน้าเรามากเกินไปทางเจ้าหน้าที่ต้องแข่งกับเวลาต้องรีบเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ให้ไวที่สุด และในที่สุดประตูก็เปิดแล้ว พวกเราก็ได้รีบวิ่งเข้าไปที่ศูนย์อพยพอย่างรวดเร็ว หนีตายจากทีเร็กซ์ได้สำเร็จ
รอดแล้วไง มาโผล่ gift shop อะ
การที่มาโผล่ร้าน gift shop ก็หมายถึงว่านี่คือการสิ้นสุดการเดินทาง ถึงแม้ว่าคุณอาจจะหนีจากไดโนเสาร์ได้ แต่เงินของคุณนั้นอาจจะหนีไม่พ้นจากพวกมัน เพราะในร้านนี้ก็จะมีทั้งของเล่นของสะสมและเสื้อผ้า ที่จะให้พวกคุณนั้นจับจองเป็นเจ้าของกันได้ และสินค้าส่วนมากก็ราคาเป็นมิตรกับคนไทย แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวหรอกนะที่ราคาจะเป็นมิตรและน่ารักเหมือนกับมัน
อุ้ยโดโลเลสน่ารักจากภาคเอ่อภาคอะไรนะ ภาคล่าสุดอะ Rebirth ใช่ไหม
ใช่
อืม น่ารักมาก
อืมแต่ราคาไม่น่ารัก
เออว่ะ
หลังจากช้อปปิ้งกันเพลินๆแล้ว ก็จะเป็นประตูทางออก ไปสู่สวนพฤกษศาสตร์ขนาดใหญ่ ที่จะมีเหล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ในประเทศไทย ที่จะรอคุณอยู่ด้านนอก ยกตัวอย่างเช่นสัตว์เลื้อยคลานบินได้ อย่างการูแดกเทอรัส ที่เพิ่งจะถูกค้นพบไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ นอกจากรูปปั้นไดโนเสาร์สุดเท่ของประเทศไทยเราแล้ว ก็ยังมีโซนเล็กๆที่เอาไว้โชว์สัตว์เลื้อยคลานอย่างงู และไม่ต้องห่วงครับ น้องๆไม่ใช่งูพิษ แต่ถ้าใครกลัวงูก็ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปก็ได้ครับ แต่ก่อนที่พวกเราจะกลับกัน นาวชวนพวกเราเดินมาดูโซนตรงนี้มันเขียนว่า Jurassic World Fossil and Flame มันเป็นน้ำตกที่อยู่ข้างๆตึกก่อนเข้างาน Jurassic World Experience ที่พวกเราวิ่งหนีตายกันมา ขณะเดินเข้ามาในลิฟต์มันก็ยังเป็นน้ำตกอยู่ พอกดลิฟต์ขึ้นเท่านั้นแหละ ความอลังการก็ได้เกิดขึ้น เหมือนเรากำลังขึ้นไปยังบนภูเขาที่ต้องผ่านชั้นลาวาและรากไม้ต่างๆ ก่อนที่จะเห็นความสวยงามบนหลังภูเขาที่เต็มไปด้วยทุ่งดอกไม้และดวงดาว แต่หลังจากขึ้นลิฟต์มาก็มีเสียงหนึ่งทำให้ผมขนลุกอีกแล้ว นั่นก็คือเหล่าแก๊งเวโรซิแรปเตอร์ที่รออยู่ข้างนอก Fossil and Flame ที่ว่านี้ก็คือเป็นร้านอาหารนั่นเอง แต่พวกเราไม่ได้มารับประทานอาหารหรอกครับ เพราะว่าพวกเราแค่มาดูเฉยๆ แค่ได้เห็นแก๊งเวโรซิแรปเตอร์ครบสี่ตัวแบบนี้ก็รู้สึกเท่ไม่เบาแล้ว
โอเคทุกคนก็วันนี้ Jurassic World The Experience Bangkok Thailand อ่าในวันนี้เราค่อนข้างจะประทับใจมาก แล้วก็เราใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆ เป็นประสบการณ์ที่ผมเอามาถ่ายทอดให้ทุกคนดูนั้น มันอาจก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ผมยังเก็บไม่ครบด้วยซ้ำเพราะว่าผมวิ่งหน้าตั้งมาก โดยความที่ผมเป็นแฟนคลับของหนัง Jurassic World Jurassic Park เลยอะผมเป็นรุ่นนั้นเลย ก็ประทับใจมากๆ เพราะว่าเออไม่คิดว่าจะได้เห็นไดโนเสาร์แบบใกล้แบบใกล้อย่างนั้นมากๆ เพราะว่าตอนครั้งหนึ่งในเด็กๆ ผมเคยเห็นแบบนี้แล้ว ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โอเคว่าได้มาเห็นในตอนโต ในตอนที่แบบหาเงินได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มาเอ่อเที่ยวได้ด้วยตัวเอง โดยเราก็ผมกับทีมงานรอสตอนนี้ทั้ง สาม คนก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ซับเนลกูด้วย